สวัสดีครับผม มามื้อนี้
เออ
สิเฮ็ดอันนี้ครับ แกงเนื้อ นี่แกงกะทิครับนี่ครับ แกงเนื้อ
ใส่ใบยี่หร่า
นี่ใส่ใบยี่หร่าครับ
แล้วก็กิน
ไปทำกันเลยครับ แกงเนื้อใส่ใบยี่หร่า มาครับทำกันเลยครับ
จับเลยไม่ได้ จับเอาทิ้งจับ
อันนี้ เนื้อหั่นไว้แล้วครับเนี่ยหั่น
ไม่ง่าย
เนี่ย อันนี้พริกแกง ใบยี่หร่ากำลังหั่นนะ แกงกะทิครับ
วันไทย
นะครับเริ่มนี่ตั้งกะทิก่อนครับ มาทำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นพริกแกง ซื้อมาจากตลาดครับ ไม่ได้ตำเองหรอกครับนี่เป็นพริกแกงใต้นะครับ
เผ็ด
อืมเผ็ดๆนะจะเผ็ดกว่าพริกธรรมดา
ค่ะ ค่ะเช็ดมือหน่อย
ต้องเคี่ยวพริกให้มันละลายกับกะทิครับ อืมเคี่ยว พอได้ที่แล้วก็ เดี๋ยวมาเริ่ม เมนูเมนูนี่ แล้วแต่ผู้มักเลยครับเฮ็ดเฮ็ดแบบใดก็ได้ครับสไตล์ไปสไตล์มันอันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆครับทำกินเองฮะ
หอมมาก
แต่วันนี้ทำอะไรอ่ะ
แกงเนื้อหรอก
แกงเนื้ออะไร
แกงเนื้อนี่ไงแกงเนื้อใส่ใบยี่หร่า มาใส่เนื้อกันเลยครับพี่น้อง สูตรไทยสูตรมันครับสูตรเห็ดกินเอง เป็นสูตรเฉพาะของลาวผสมเห็ดกินครับ พริกแกงกับเผ็ดครับใบยี่หร่ากับเผ็ด เดี๋ยวเข้ากันนะ คือสิเผ็ดแห้งครับ เพิ่มกะทิไปอีกครับ อืมพอผัดผัดไปได้ทีแล้วก็ เพิ่มกะทิ เมนูนี้ ตามจริงบ่ต้องทำกะทิก็ได้นะครับเป็นพริกแกงธรรมดาก็ได้ แล้วแต่ผู้มักครับ แต่มื้อนี้สิเฮ็ด เป็นกะทิครับ นะครับปรุงรสไปครับ
ไม่เรื่องนะพี่เดียว ทานไม่เรื่อง
อ่า
แต่ว่าขาว
แดงคงจางการเพียรความเชื่อใจ
โอ้มีเพลงให้ฟังด้วยครับ
รอ ในที่เส้นทาง
ค่ะ
ที่ทาง
มิวสิกด้วย
เออ คงเข้ามา
ค่ะ
เราเข้ามา นี่มีหน้าที่ ฟังเพลงลงมาลงมาลงมาที่หน้าจอลง
มัน มันเป็นกับกล้อง
หน้าจอลงหน้าจอลง
อืมอันนี้ดีกว่า
ช่วงนี้ตัวของด้วยของด้วย
อันนี้ดีกว่า อ่ะคนละสีเลย แดง อ่า
ใส่ใบยี่หร่าเลยครับ
ตอนนั้น
เสร็จแล้วครับเมนูนี้ทำง่ายๆเลยครับ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวได้กินแล้วครับ
ตัวสูงคนตัวเตี้ย คนตัวสูง
ตามจริงผู้ใดมักผักอะเพิ่มเพิ่มมะเขือเพิ่มหยังเข้าไปได้อยู่ครับ
ไป ขับไปกับไฟกระถิ่น
หอมเลยครับหอมใบยี่หร่า
ตัวที่ ไปนอน ขับไปกระกระดิ่ง นะ ใครกระกระดิ่งใครไปยากอะไรเนี่ย
ผัด
เรียก
เนื้อสุกเรียบร้อยครับ
เรียก อ่ะ อ่า อะไร
เมนูง่ายๆทำกินง่ายๆครับ
เปิดแล้วก็ถ่าย ไปก็
โอเคแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
คนตัวสูงตัว
เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย
ร่วง เมนู
ชิมกันเลยครับพี่น้อง
อันนี้เมนู
เบื้องหน้าตาเป็นจังไดครับพี่น้องผ่านบ่ครับ
จะเป็น
นี่
รสชาติแล้ว
หมูปิ้ง
มันครับเบิ่งเนี่ย
รสชาติ
นะคะ
นี่รสชาติน้ำมูแต่แต่ว่าสีสันนี่คือสิได้อยู่ครับ
หมูปิ้ง เขาเรียกหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้งค่ะ
มาครับ
ของที่เป็นเป็นหมูปิ้งนะคะ
มาชิมกันเลยครับ รสชาติสิเป็นจังไดน้อ
ของที่ก็เป็นหมูปิ้งนะคะ จ้ะ ใช่ดูสิ
เดี๋ยวพอกินด้วยกัน กินก่อน นี่ครับพี่น้อง
อะไร
ลองเบิ่งคำแรกสิเป็นจังได อืม
แม่ถ่ายดีด้วยสิ
แซ่บคือเก่าครับ แซ่บแซ่บครับ
โอ
ฝีมือเมียต้องแซ่บอ่ะ
้
อืม
โอ้
แซ่บครับ
แล้วก็
หอมใบยี่หร่าครับมันจะหอมหอม
อันนี้เป็น
อยู่กินอะไร
ของของดีจะเป็นหมูปิ้ง
กินสิกัดสิกัดกัด กัดเลย
อย่ามาเล่น
โอเค
ของดีเป็นอะไรหมูปิ้งเหรอ อร่อยไหม
โอ้ไม้เบ้อเร่อเลย กินหมดหรือเปล่าลูก ไม่หมด
กินไปกินไป อย่าลืมให้กินพี่น้องแซ่บครับ
เฮ็ดง่ายเนาะแป๊บเดียว
เห็ดแป๊บเดียวได้กินครับ
ไปอีก
เมนูง่ายๆครับ โอ้มันมันที่ออกเผ็ดๆนะครับ เผ็ดไอ้
เผ็ดร้อน
เผ็ดเออเผ็ด
ไปยี่ละ
พริก เออใบยี่หร่าแล้วก็พริก
แกง
พริกใต้พริกแกงใต้มันสิเผ็ด
อย่าไม่
ใบยี่หร่ามันก็สิเผ็ดๆอยู่แล้วครับ
ไม่ ยังไม่เอาข้าวอันนี้อร่อยนะ
แซ่บอยู่
แต่ก็หมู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  ไม้อร่อย
อันนี้มี ขนมจีนกินกับนี่ได้
จ้ะ
ครับ กินได้ครับ แต่ว่า ผมจะกินแต่ข้าวเลยครับขนมจีนโบกิน นะ
ผมบอกเลย
แม่ ไก่ยังมาเอาข้าว อันนี้อร่อย
รสชาติอะ แซ่บ
จะทราบว่าเสียบ
แบบสิเผ็ดนำหน่อยจังหน่อยครับ เพราะว่าแกงแบบนี้มันต้องเผ็ดๆจังหน่อยครับ
มามักเผ็ดกับรสพริกแกง
มีหนังด้วย
แล้วแต่ผมมักอะครับ ผู้ใดอยากใส่หยังก็
มีมันกับหนังด้วย
ใส่ครับ
อร่อยมาก
อาจจะใส่พริกไทยสดแบบนี้ก็ได้ครับ
อันนั้นมันเป็น
เพิ่มอืม
แต่
ผัดเผ็ด
มีมันกับหนังด้วยอร่อยมาก
คล้ายๆผัดเผ็ดแต่อัน
จ้า
ก็เจ็ดก็
นี้มันเป็นแกงครับ
นิ่ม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 
อ่ะอ่ะ
โอ้ แย่งกันพูดเลยเนี่ยพ่อกับลูกเนี่ย
สวนกันอยู่พ่อกับลูก
อืม <laughs> นี่แหละครับครอบครัว แบบนี้แหละ เห็นหยังกินก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ
เจ้าเจ้ากัน
อืม
กันก้มกัน
ครับ ครับครับพี่น้อง กินซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามด้วยครับ ก็ เฮ็ด พาเฮ็ดพากินมื้อนี้ก็ ถือว่า สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับกินให้เบิ่งซ้ำนี้แล้วครับ เดี๋ยวก็จะกินต่ออยู่ครับ
ไปชิเบื่อกันก่อนนะ
อืม ว่าเดี๋ยวคลิปมันสิ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวหลายครับ เอาฝากช่องหน่อยสิ
จบแล้วเหรอ
จบแล้วฝากช่องให้พ่อหน่อย
ฝากช่องเลยลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม ขอบคุณมากๆเลยครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับที่มาให้กำลังใจช่องน้อยๆลาวผสมขอบคุณน้อยๆครับ ขอบคุณมากๆครับติดตามกันต่อไปครับคลิปใหม่ครับเดี๋ยวที่เห็นเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม
ต่อ